เมน Florentino ทุกคนยังประสบปัญหานี่อยู่หรือไม่ลำไม่ตาย ปิด damage ไม่ได้ damage ไม่พอ ทุกคนฟัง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 ทางนี้ก่อนปัญหาทุกคนจะหมดไปถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับ
เดี๋ยวฉันจะมาอธิบายข้อดีข้อเสียของ สาม ชั้น แล้วก็ดักปักแบบสั้นๆเข้าใจง่ายนะ
โอ้โห เขาก็ได้ปิดดักด้วยมูลาดแก้ Florentino นะครับ มี ulti อยู่นะลำได้นะครับพี่น้อง flicker ออกลำต่อ ลบ ลบออก ไอ้เหี้ยเจอผมไปฮะแม่สาวน้อยวักกลับครับเอ้ยดักพุ่มนี้ได้นะครับ น่าจะมีคนมาเคลียร์อยู่ฮายาเตะมาลำได้นะครับพี่น้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเฉินจะมาอธิบายข้อดีข้อเสียของ สาม ชั้น แล้วก็ดักปักแบบสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับ สาม ชั้นก็คือข้อดีถึกตายยาก ข้อเสียไม่ค่อยมี damage นะครับ ถ้าทุกคนรับได้ทุกคนก็เอาไปใช้เลยนะครับ
Yes!
สาม ชั้นถึกมากแต่ damage ไม่ค่อยมีนะครับ พลังแฝงดักปักที่เฉินกลับมาใช้ข้อดีก็คือ damage แรง รู้สึกว่าลำลื่นนะครับ ข้อเสียก็คือตัวบางเราจะตายเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลำเรื่อยๆนะครับ รับ damage ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ตัวเราจะแรงนะครับ เฉินตอนนี้เฉินคิดว่าใช้อันนี้แหละที่เฉินถนัดนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนมาใช้พลังแฝงดับปัก เราต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะครับ ต้องชินกับพลังแฝงดับปักนะครับ เราถึงจะเล่นได้นะครับ พยายามเล่นไป สองสาม เกม ถ้าคิดว่าเราเล่นไม่ค่อยถนัดเล่นไม่ค่อยได้ เราก็สามารถเปลี่ยนกลับไปใช้ สาม ชั้นได้นะครับ ไอเทมเฉินก็จะออกเป็นประมาณนี้นะครับ แต่มันต้องอยู่ที่ตัวที่เราเจอนะครับว่าเราจะสับของยังไงกันบ้าง ก็ดูตามเกมแต่ละเกมไปนะครับ ว่าเฉินเจอตัวอะไรบ้างจะออกของอะไรนะครับ ก็ติดตามไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวดับปักจะก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนออกคงออกของก็จะเปลี่ยนไปแต่ของก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะ มันก็สลับอยู่กอสะท้อน ดาบฟ้าเออหรือว่าชิวะเดอะลอสก็สลับกันไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ไปดูกันในเกมนะครับ
ขอมาก่อนครับพี่น้องเล่น off ก็คือไม่แนะนำให้เปิดนะครับ ใครที่เล่นป่าเล่น off เปิดก่อนที่น้องข้ามดับตัวมาแก้เราในเลนสู้ไม่ไหวในเลนโดนกดก็คืองานยากนะครับ ทีมมันจะเล่นยากนะครับ แนะนำก็คือตำแหน่งอื่นให้เขามาเลือกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้เล่นง่ายนะครับ ทีมตรงข้ามได้ทำการเอาฮายาเตะลอริออนนะครับ ตัว meta เลยสองตัวนี้ตัวเกลื่อนนะครับลอริออนก็คือต้นเกมจะเวอร์มาก แล้วก็ฮายาเตะ late game จะเวอร์มากสองตัวนี้โอ้โห ฝั่งเราได้ทำการเอาลูอี้ว่ะลูอี้ก็สามารถเล่นมาโคได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะหวานอยู่ที่น้องข้ามมาด้วยบัตเตอร์ไฟโตโร่แล้วก็หยิบตัว Florentino ไปเลยนะครับ ดูจากสถานการณ์ในการ draft ก็คือผมชนะอยู่สามตัวนะครับชนะลอริออนชนะบัตเตอร์ไฟชนะโตโร่นะครับสี่ตัวอะไรก็ได้ late game เราจะสู้ฮายายากนะ โอ้โหเขาก็ได้ปิด draft ด้วยมูลาดแก้ Florentino นะครับถ้าเราเจอมูลาดเราสามารถเปลี่ยนพลังแฝงเป็นสามชั้นได้นะครับเจอมูลาดเจอลิงอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับแต่เฉินไม่หวั่นไหวไงเฉินก็จะเล่นดักปักนะครับเพื่อ damage ต้นเกมแรงๆนะครับวิธีสู้กับมูลาดถ้าเราเอาดักปักมาเราก็เอาเป็นก่อสะท้อนมาก่อนนะครับพอเราได้ดาบฟ้าเสร็จได้รองเท้าก่อเสร็จก็ซื้อเป็นก่อสะท้อนมากันนะครับกันตัวมูลุงมูลาดนะครับมูลาดมาสับเราก่อสะท้อนก็สะท้อน damage กลับไปนะครับค่อนข้างที่จะหวานแอนเจี๊ยบเลยนะครับทุกคนโอ้โหทีมผมมันมีทุกเม็ดว่าเม็ดตำบลเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับสวยงามอลังแท้จริงๆเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแม่ผมโทรมา ฮัลโหลแม่ว่าไงอ่ะเกมนี้ลำตึงๆใส่หน่อยได้ไหม โอ้ได้ครับจัดไปครับลุยครับ let's go ก็สูตรเดิมนะครับเราจะซื้อรองเท้ามาก่อนนะครับในหมวด ซี โอ วี เขาไม่ได้เอาแท่งกระโดดกับจรวดมาให้นะครับ ซี โอ วี เขาไม่ปรับตามในแรงอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็เจอมูลาดเจอลิงเราจะซื้อเป็นเกาะสองร้อยยี่สิบมาก่อนนะครับมารับ damage ต้นเกมนะครับต้นเกมเราสู้มูลาดไม่ค่อยได้นะครับทุกคนเราพยายามเคลียร์ creep ไปก่อนต้องเล่นเชิงนิดนึงนะครับเล่นเชิงเลย ระยะเราต้องเลี้ยงระยะนิดนึงนะอย่าให้มูลาดตอดเลือดเราแทงโดนเรานะครับ เอ๊ะเวลามูลาด skill หนึ่งมาก็คือจิ้มมา cooldown ประมาณห้าวินะครับต้นเกม ห้าหก วินั่นแหละทุกคนจำให้แม่นหน่อย โอเค ต้นเกมไม่มีอะไรมากอ่ะพอเรามีเกราะสะท้อนเราค่อยสู้นะครับต้นเกมก็เล่นเล่นทรงๆไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนนะครับทุกคนเคลียร์ creep ไปครับ first blood ว่ะเวฟวิวเวอร์กลางเราโดนหรือเปล่าเหมือนมูลาดไปกลางหรือเปล่าพี่น้องบัตเตอร์ไฟจบบนนะครับ ต้องระวังบัตเตอร์ไฟมา gank นะครับโอ้โหมูลุงมูลาดมาแอบได้นะครับไม่เล่นแน่นอนครับดูจังหวะมูลาดจะกลับมาหรือเปล่ามูลาดเอาเป็น เอส คิว มานะครับสอง หนึ่งมี stack บัตเตอร์ไฟไม่เล่นนะครับเรามี ulti เราถึงจะโดดเข้าไปนะครับตัว Florentino ตัวละครต้องค่อนข้างที่จะต้องมี ulti ถึงจะเล่นใน fight นะครับมากันสถานะนะครับค่อนข้างที่จะหวานแอนเจี๊ยบเลยถ้ามี ulti นะครับเรากล้าเล่นหน่อยถ้ามีเวลามี ulti เคลียร์ creep ไปครับอะไรเงี้ย skill หนึ่งไปแทงครับแทงได้นะครับต่อเลือดไปครับ สองนาทีแรกแนะนำไป fight Abyssal Dragon นะจะจะทำถ้าเราได้ buff จะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะจะต่อเลือดผมไม่ให้เราจ้า เหมือน mage จะเดินมาบนนะครับ mage เหมือนจะเอา dark นะครับช็อตนี้แต่ล่างเราไม่ไปเหรอพี่น้องได้ไหมพี่ล่างเราสวยฮะคีร่าได้ล่างนะครับอย่างนี้ไม่ต้องไปแล้วนะครับ มารอเอา dark ได้ skill หนึ่งไปแล้วมูลานไม่เวลสี่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบได้มาสอง buff ต้นเกมแบบนี้ค่อนข้างที่จะ เวอร์นะครับค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ เอ้ยมูลาตัวนี้เชิงโคตรหนาไม่ใช้ ulti ในการเคลียร์ creep ด้วยนะครับถ้ามูลาปกติถ้าเล่นไม่ค่อยเป็นก็คือมันจะใช้ ulti ในการเคลียร์ creep ไปเลยนะครับ ก็สนุกนะครับเจอคนตึงๆเราก็จะเล่นแบบเวอร์ๆนะ เวอร์ๆอะไรโดนตบนะ <laughs> วิธีชนมูลาก็คือง่ายๆเลยอย่าโดน ulti ตอนอย่าโดน skill หนึ่งตอนนะครับทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเคลียร์ได้หลบ warp ไปเติมเพื่อนนะช็อตนี้เหมือนจะเล่นได้ผมมี ulti ครับชิ่งออกครับ เอ๊ะหมดว่ะมี ulti อยู่นะลำได้นะครับพี่น้อง flicker ออก ลำต่อ หลบ หลบออก ไอ้เหี้ยเจอผมไปฮะแม่สาวน้อยวักกลับครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย ให้ผมได้แอคหน่อยช็อตตะกี้ดูผมไหมทุกคนผมไม่ได้ลำตรงตรงตรงเข้าไปลำแบบเรื่อยๆนะครับผมยื้อยื้อตัวออกมานะเพื่อที่จะหลบ damage skill สองของตัวลอริออนไม่โดนช็อตนะครับไม่งั้นผมตายตั้งแต่แรกแล้วนะครับเกือบเท่แล้วถ้ามูหลานไม่มามูหลานตัวนี้ค่อนข้างที่จะช่ำนะครับช่ำพอสมควรเลยหาตังไปครับหาตังไปพอผมมีตังเจอผมตบหมดนะครับ ไอ้พลังแฝงดักปักเนี่ยทุกคน damage ต้นเกมคือเวอร์มากแต่ตัวเราจะบางนะอย่างที่เฉินกล่าวไปอ่ะตัวเราจะบางแต่ damage เราจะแรงนะครับเอ้ย รู้ได้ไงอ่ะ พี่น้อง มันรู้ผมได้ไงอ่ะเอ้ย เอ้ยบัตเตอร์ไฟมาอ๋อตะกี้เหมือนบัตเตอร์ไฟเอ้ย ulti ถอยครับ อ๋อตะกี้เหมือนบัตเตอร์ไฟอยู่ในพุ่มหรือเปล่าบัตเตอร์ไฟเห็นผมน่าจะมูลานก็เห็นนะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะรอมี ulti ค่อยไปเล่นนะครับ เจอกันนะฮะน้องเนยน้องบัตเตอร์ไฟเอ้ย พี่น้องอะ ผมมีเพื่อน ulti ผมสิบวิไม่มี ulti นะพี่น้องโดดเข้าไปอย่างนั้น เหมือนเหมือนคีร่าอยากจะเล่นอยากจะลงอยากจะเล่นนะครับ ulti ผมห้าวิพี่น้อง เหมือนบัตเตอร์ไฟอยู่ในพุ่มบนนะครับผมเห็นอยู่นะครับช็อตนี้รอลำได้นะ ulti ผมมาแล้วลำครับ ว่าไงจ้าน้องสาวบัตเตอร์ไฟว่าไงจ้าน้องสาวไม่ตายตุยสองจ้า ช่ำๆค่ะ ต้นเกมบัตเตอร์ไฟเล่นไม่ได้ตัวมันจะเหลืองนะครับถ้าบัตเตอร์ไฟเกมไม่ snowball มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตัวมันไก่กาอะไรเล่ไปเลยตัวละครค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ แย่งแดงไปฮะพี่น้อ งหวานจงหวานเจี๊ยบ เราได้ต้นเกมแบบนี้ฮายาไม่ได้เล่นครับไม่ได้โชว์ค่ะ เอาป้อมได้นะมูหลานตะกี้เห็นใน minimap ไหมครับมูหลานมันโบกล่างนะครับแล้วก็ตีป้อมนะครับ ชิงลำป้อมได้นะครับเก็บดอกไอ้มูมูหลานมาน้องสาวไอ้ย่าหลบหลบไปดิจิตอล เฮ้ยก่อนสะท้อนผมมาแล้วนะครับหวานจุงหวานเจี๊ยบเลยซื้อดาบฟ้าต่อนะครับซื้อดาบฟ้ามากัน ulti ของมูหลานแล้วก็ โดดของบัตเตอร์ไฟนะครับโดดมาเราก็สวนไปเลยครับหวานแอนเจี๊ยบแล้วก็กันลอริออนด้วยนะครับเวลาลอริออนยกเราก็สามารถสวนได้แบบชิลๆเลยแต่มือเราต้องแบบไวแล้วก็ตรงนิดนึงนะครับจังหวะเราต้องดีนะครับเวลากดอะ skill เขามาแล้วก็กดไปเลยฮะมือเราต้องไวนิดนึงนะฮะ โอ้โหได้เปรียบจัดๆเลยเกมนี้ทีมเล่นดีจัดอะ โกวิล่าก็แย่งป่าบัตเตอร์ไฟรัวๆเลยบัตเตอร์ไฟโอ้ผมไม่ได้ buff เลีย buff แดงโดนผมเอา buff ฟ้าโดนโกวิล่าเอานะครับโกวิล่าก็เป็นหนึ่งตัวที่เกลื่อนนะครับแต่มันแพ้ลอริออนนะครับแต่เกมนี้เหมือนจะ ยังไงไม่รู้นะครับเหมือนโกวิล่าได้เล่นนะครับถ้าโกวิล่าได้เล่นต้นเกมแบบนี้ damage มันจะเวอร์มากทุกคนมันดักพุ่มนี้ได้นะครับไอ้ยะเขาเห็นผมอะรอก่อนนะครับรอเขาแค่คลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหาเล่นแกล้งบ้านะแกล้งบ้าช็อตแกล้งแกล้งบ้านะ รอเคลียร์คีฮะคีมาหนึ่งเว้นนะฮะ เคลียร์ได้ฮะ โอเค ไอ้ดักพุ่มนี้ได้นะครับน่าจะมีคนมาเคลียร์อยู่ฮายาเตะมาลามได้นะครับพี่น้องไม่ต้องกุงไม่ต้องกลัวครับ ไปในจ้าน้องสาวตายฮะเอ้ยเอ้ยเกือบตาย ulti ออกครับ ช็อตนี้เกิดตายวิธีการสู้กับฮายาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเราจะลำฮายาก่อนนะฮายาเตะก่อนที่มันจะ true damage มันต้องเก็บ stack ก่อนนะครับเราก็ลำมันก่อนเลยไม่ต้องเก็บ stack อ่ะเราก็มันก็ตายนะครับเราเป็นดาบปากด้วย damage เราจะแรงนะครับต้นเกมค่อนข้างที่จะแรงเวอร์ผมบอกแล้วแรงเวอร์เพื่อนเขาเหมือนจะไปเอา dark แล้วเราก็ฟาร์มป่าไปเลยครับหาตังค์ครับเอาตังค์ไปแบกนะครับฟาร์มเลย เฮ้ย skin นี้แบบจวบจวบมากอ่ะทุกคน skin มังกรนะมันแบบเสียงมันแบบรุนแรงอ่ะบุกบุกบุกอ่ะจวบจวบจวบ มันก็อีก feel หนึ่งนะครับถ้าเบื่อ skin นู้นแล้วก็มาเล่น skin นี้นะครับใครที่มี skin เยอะๆก็จะรู้ feel เฉินนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนจะได้นะคะ เอ้ยบัตเตอร์ไฟไปไหนฮะน้องสาวเฮ้ยลำต่อได้นะครับช็อตนี้เอาสุดครับเอาคาบอ ไปไหนจ้าน้องสาว ตายค่ะ เอ้ยวากลับ อย่างนี้หวานเจี๊ยบเหมือนจะจบได้นะครับเกมน่าจะจบแล้วนะครับทุกคน เหลือวัวตัวเดียววัวตัวเดียวไม่ใช้ skill หน่อยแล้ววะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดักปักต้นเกม damage เวอร์มากไหลมากเห็นไหมทุกคนผมแบบไหลไปไหลมาไม่ตายสักทีนะถ้าเป็นไอ้สามชั้นอะผมคิดว่าน่าจะแบบผมน่าจะตายไปแล้วถ้าต้นเกมแรกๆอะ damage ไม่ค่อยมีนะ damage ไม่ค่อยพอนะครับ ก็ได้เป็น เอ็ม วี พี แล้วก็ได้เหรียญทองมานะครับค่อนข้างที่จะหวาน and เจี๊ยบไหว and chill เลยนะครับงานง่ายค่ะ พี่น้อง เกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเซตดักปักทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับแต่ตัวเราจะบางนะอย่างที่เฉินบอกอ่ะต้องปรับตัวนะครับถ้าเราจะใช้พลังแฝงอันไหนต้องปรับตัวนะครับต้องปรับตัวเข้าให้ได้นะครับแล้ว damage เยอะสุดนะครับค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับรีบไปเล่นนะครับรีบไปเล่นเลยทุกคน damage เราจะเวอร์มากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน bye bye